ค้นเหรอพี่จินแค้นอะไร เหมือนเราแค้นน่ะ เดี๋ยวเราต้องโหดนะเราต้องโหดนะ เออ
ต้องไว้หนวดเอาเดี๋ยวไว้หนวดเอา อันนี้พี่ก็เพิ่งโกนหนวดนะตอนแรกก็เต็มเลยนะ
เออนี่แบบ
ตอนไลฟ์สด ใช่ไลฟ์สดช่อง 7อะตอนแรกมันขึ้นอย่างนี้เลยแบบเต็มเลย
จังหวะดี
ตอนไลฟ์สดก็เนี่ยเพิ่งไปตัดผมแล้วก็โกนหนวด
เอา
มาเฟียเลยค่ะใช่ ฉุดกระชาก
ชิวกระชากเหมือนเอาแขนเนาะ กระชากแล้วน้องปิวแน่นี่เขาบอก
ไม่ผมเนี่ยผมแบบในมังกรเจ้าพระยาน้องไม่ค่อยได้บูไงผมก็แบบหงุดหงิดไงแบบอยากให้น้องแบบบูไง
ไม่แล้วพี่จินน่ะตอนแรกหนูจะไม่ได้บูแล้วพี่จินนั่นแหละไปพูดจนคุณอาให้หนูบูเลย เราอ่ะ
คือทุกคนครับคือผมอะ ไปแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายไว้เจอกันครับ
คือตอนแรกอะผมอะคือในมังกรเจ้าพระยาคือบทอะจะมาประมาณสัก10ตอนครับทุกคนคือมา10ตอนนะแล้วเราว่าแบบคือเราอะบู๊อยู่คนเดียวคือเราบู๊อยู่แล้วแหละด้วย character ก็พระเอกเนาะก็ต้องบู๊ แล้วพอไปเรื่อยๆผมก็รู้สึกว่า น้องอะก็น่าจะทำได้อะไรเงี้ยเพราะเคยเห็นในพ่อตาปิ่นโตก็เลยแบบเวลามีแบบพ่ออาฉลองนะครับผมก็จะบอกว่าพ่อครับจริงๆเนี่ย ถ้าเกิดนางเอกหันมาบู๊เนี่ยผมว่าน่าจะดีนะครับเพราะว่าน้องก็เก่งเนี่ยก็คือแกล้งน้อง แกล้งแบบเนี้ยครับแกล้งแล้วให้พ่ออาหลองอะได้ยินอ่ะอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยจนเขาแบบเขียนบทเพิ่มเข้ามาให้น้องบู
ทุกวัน ทุกวันพี่พูดทุกวันอะจนแบบว่าหนูได้บูอ่ะหนูก็แบบอ่อนแอก็ดีอยู่แล้วแบบว่าเป็นแบบว่าให้ผู้ชายปกป้องไงอยู่ดีบูเลย
ใช่ อยู่ดีๆก็อะไรนะเหมือนประมาณว่าอะไรนะม้วนตัวยิงเนี่ย ใช่ปะที่เกวียนอ่ะที่มีเกวียนอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
จำได้จำได้
เป็น ก็เราเป็นลูกมาเฟียเราจะไม่บูได้ยังไงล่ะเออ
ลูกมาเฟีย
อัน <laughs> ม้วนตัว
ที่จริงเป็นแฟน ยังไม่มีเลยครับ
ม้วนตัวเลยจ้ะ นี่ไง
ใช่ม้วนแล้วเราอ่ะแล้วเราก็ไปให้กำลังใจน้องในการที่เราแบบโอเคในฐานะที่เราสร้างเรื่องไว้เราก็ไปยืนดูแล้วให้คำปรึกษาไงน้องก็ม้วนแบบจริงจังเลยแล้วเราก็ให้กำลังใจน้องอ่ะ
เออ แล้ว แล้วคืออันนั้น
ม้วนแล้วยิงด้วยอ่ะทุกคนม้วนเสร็จแล้วยิงม้วนเสร็จแล้วยิง
เออแล้วอันนั้นน่ะคือยากจริงอันนั้นเราก็แบบว่า
โคตรเท่
<laughs> อันนั้นคือแบบใหม่ใหม่ใหม่มากใหม่แบบใหม่จริงๆเลยแล้วแบบให้ม้วนตัวเราก็บอกพี่อ้ำเนาะพี่อ้ำเป็นที่สตันนะ
อ่า
พี่อ้ำหนูม้วนตัวไม่ได้ <laughs> ขอแบบง่ายกว่านี้ได้ไหม
ใช่ม้วน คือม้วนแบบม้วนแบบน่ารักมากทุกคนปกติทุกคนเวลาม้วนตัวต้องม้วนอยู่ใช่ไหมม้วนแบบหน้าไปอ่ะ
เออ อืม
แต่น้องแบบน้องม้วนข้างอ่ะ
ม้วนนอน พยายามสุด ก็แบบก็ต้องม้วนอะเนาะ แต่ถึงตอนนี้ก็ยังม้วน
โอ้โคตรเอ็นดูเลยผมแบบ
ตอนนี้ก็ยังม้วนไม่ได้นะตอนหนูเล่นสิงสังป่าหนูก็ม้วนไม่ได้หนูกลัว แบบ ให้ขึ้นต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยทำได้หมดแต่ว่าม้วนตัวนี่แบบไม่ได้หนูจังหวะไม่เป็นไงก็เลยแบบไม่ได้เลยม้วนตัว ไม่ได้
ก็เลยพอมาถามน้องว่าอ๋อน้องบอกมีละครเรื่องสามีชั่วคืนใช่ไหม ชั่วคืนแล้วก็บอกอ๋อแล้วก็มีเลี้ยง ลูกใช่ไหม
เลี้ยงลูกเลี้ยง
เป็นลูกไหม
ใช่ค่ะเลี้ยงลูก
อ่าเป็นลูกใช่ป่ะแล้วก็เลยบอกน้องว่าน้องมาถูกทางแล้ว
พาลูกบูเฮ้ยจะว่าไป เรื่องนั้นอ่ะอุ้ยเดี๋ยวหาว่า spoil ก็แบบว่ามีบูนิดหน่อยนะคะทุกคนก็แบบว่าเออ
อืม
แต่พอเล่นแล้วก็สนุกนะ
แต่บู๊กับเด็กใช่ไหม
อะไรนะคะ
แต่บู๊กับลูกแทนอย่างเงี้ยเหรอ
บูกับลูกจริงเพราะว่าแบบเล่นกับเด็กแต่น้องก็น่ารักน้องก็น่ารักแต่ว่าพอบูแล้วก็สนุกนะพูดถึงอ่ะมันก็แบบว่าท้าทายตัวเองดีแบบอะไรที่เราไม่เคยทำก็ได้ทำ ก็ ท้าทาย อย่างสลิงก็ไม่เคยขึ้นเลยไอ้สิงสั่งบาเขาบอกว่าน้องขึ้นสลิงได้ไหม ให้หนูขึ้นต้นไม้อ่ะต้นไม้สูงเลยหนูว่าโอเคค่ะได้ได้ได้
อืม ก็ละครเรื่องนี้ออนไปยัง
เอาแล้วเนี่ยเราอ่ะ
อ๋อ
เราไม่ดูไง
ที่ลืมก็น้องเล่นหลายเรื่องไง
โอ้โห โอเคโอเค เออ
แชร์อีกแชร์อีก
เท่าไหร่แล้ว
นี่ผมดูละครไปด้วยเนี่ยทุกคน ทุกคนสงสารอนบไหม
เมื่อกี้เห็นเขาพิมพ์อยู่นะ บอกว่า สงสาร
ในความเป็นจริงแล้วทุกคนจะทำยังไงเนี่ย ในความเป็นจริงผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะทำยังไง
หมายถึงยังไงอ่ะคือตัวละครเนี่ยคือเขารักนางเอกใช่ไหม
คือตัวละครนี้เป็น
เขาแบบว่ารักนางเอก
คือ ก็ ชอบนางเอกมากกว่านะพี่ว่าเป็น ด้วย character ของอนบคือเป็นแบบ เหมือนแบบเป็นเด็กไฟแรงจบนอกคือแบบ perfect ทุกอย่างแต่แบบทำไมรู้สึกว่าทำไมผู้หญิงคนนี้เขาถึงไม่ชอบเราทำไมถึงแบบไปยุ่งกับพี่เขยเราทั้งที่มีครอบครัวแล้ว พี่เขยเราก็คือแบบมายุ่งกับพี่สาวเราอ่ะ มายุ่งกับพี่เขยแล้วก็พี่สาวเราก็รู้สึกว่าทำให้แบบ คือเราแบบพร้อมทุกอย่างทำไมไม่มาชอบเราไป ชอบคนที่มีครอบครัวแล้วมันก็เลยกลายเป็นแบบว่าเป็นการเอาชนะของอนบด้วยแล้วก็เป็นความที่แบบรักพี่ตัวเองด้วยอยากให้ทุกอย่างมันถูกต้องด้วยไม่อยากให้เป็นชู้กัน มันก็เลยเป็นเรื่องของครอบครัวด้วยเรื่องของความรักของเราเองด้วย มันก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นจริงๆแล้วอ่ะก็พี่เลยมองเข้าไปว่าถ้าอนบชนะแล้วอ่ะชนะคือเมขลาเลือกที่จะมาอยู่กับอนบแล้วอ่ะคืออนบก็ยังอยู่กับเมขลาได้จริงๆเหรอทั้งๆที่ครอบครัวก็ไม่โอเคกับผู้หญิงคนนี้แล้วผู้หญิงคนนี้ก็เป็นคนต้นเหตุที่ทำให้ครอบครัวเราแบบ ทะเลาะกันอะไรเงี้ย มันก็ซับซ้อนอ่ะพอเป็นเรื่องของดำมันซับซ้อนอ่ะ
เออ ถ้าพูดถึงแบบว่าชีวิตจริงมันก็พูดยากเนาะพอพูดถึงเรื่อง
ใช่
พอพูดถึงแบบเป็นเรื่องความรักอะคือพอเราแบบพอรักปุ๊บมันก็จะมีความหลงเข้ามาด้วยไงพอหลงปุ๊บที่เนี้ยมันก็แบบ
อืม มันจะเหนือเหตุผลเนาะ
อืมพอรักก็แบบโอ้ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยคือทุกอย่างมันไม่เป็นไรไปหมด <laughs> อืม
มันจะเหนือเหตุผล มันดูง่ายเนาะมันดูแบบ
แบบบางทีแบบเราก็เริ่มคิดแบบว่ารอบข้างว่าแบบว่ามันควรที่จะเป็นยังไงแบบจริงๆนะแต่พอแบบว่าเหมือนมีเหตุการณ์แบบถ้าสมมติเรื่องจริงนะมันมีเหตุการณ์ที่มันแบบว่ามันพาไปให้แบบเลิกคิดแบบนั้นนะมันก็จะมองกลับมาว่า ตอนนั้นเป็นอะไรอะ
อืม
<laughs> อารมณ์แบบเราเป็นอะไรไปตอนนั้น <laughs> แต่
อื ม
แต่ก็นะมันก็ซับซ้อนเรื่องเกี่ยวกับความรักและ
คือคน
ละคร
คือพี่เลยมองว่าคนนอกที่มองเข้าไปอ่ะมันมักจะเห็นเหตุและผลและมันง่ายเสมอ แต่กับคนที่แบบเหตุการณ์คือเกิดกับตัวกับ
ใช่ใช่
เจ้าของบุคคลจริงๆอ่ะมันยากพี่ว่ามันยาก
ใช่ มันแบบพอแบบเหมือนเรารัก
ยาก พูดไม่ได้หรอก
เราชอบไปแล้วอ่ะมันแบบใครมาพูดอะไรในช่วงจังหวะนั้นนะมันก็จะแบบว่า ก็ฟังแหละแต่ว่าเราก็มีคำตอบในใจอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
90,000แล้ว
91,000แล้ว
วิแสนแน่เลย
จะถึงไหมเบรกนี้จะถึงไหม
ถ้ายังไม่ตัดเบรกก่อนนะคิดว่า
เยอะนะเยอะอยู่นะนี่ EP 2ใช่ไหม
อืม หนูว่าถึงนะวันเนี้ย
จะมีฉากแบบพลิกๆเยอะมากคือเยอะจริง
สูงเท่าไหร่ ตอนหลังๆใช่ไหม
ใช่ครับมันยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆจริง
คือพี่แบบกลายเป็นจริงๆแล้วพี่คือ <laughs> แม่เบี้ย
ๆเออจริงๆแล้วที่เป็นงูจะบ้าเหรอ
เอาเพื่อนหนูมาคิดถึงพี่จินค่ะแม็ก
คนไหนอ่ะ
ถามสิ แม็ก แม็กซ์ถามจริง เพื่อนหนูชื่อแม็กเพื่อนหนูชื่อแม็ก
ครับสวัสดีครับ
คิดถึงฉันละสิคิดถึงพี่จินหรือว่าคิดถึงฉัน เออ
เอ้ยแล้วอย่างนี้มีละครเรื่องไหนที่น้องแบบถ่ายเสร็จแล้วบ้างยังใช่ไหม
ยัง
อ๋อไม่ได้มีแบบค้างไว้เลยใช่ไหมที่แบบยังไม่ออน
ใช่ นี่เลย
โควิดอะเนาะก็คือทุกๆคนแหละ นะตอนเนี้ย
อืม ทุกอย่างเลยแหละ จริง
ยอดมนุษย์ดาบเทวดาซีซั่น2มีไหมครับพี่จิน คือตอนนี้ผมนึกถึงพอดีครับมากๆเลยครับทุกคน
ชอบอ่ะ
คือผมอยาก กลับไปแก้ตัวกับการแสดงครั้งแรกของผมกับซุปเปอร์ฮีโร่ ยอดมนุษย์ดาบเทวดา
นี่
ผมคิดถึงความทรงจำดีๆมากๆ
ไม่ <laughs>
พี่จินกับ Pinkploy แสดงคู่กันเรื่องอะไรเหรอครับก็ มีเรื่องพ่อตาปืนโตครับแล้วก็มังกรเจ้าพระยาครับ
ใช่ครับ ยังค่ะบาสเนหาถ่ายอยู่ค่ะ หนูเป็นป๊อปแคทก่อนอ่ะ นี่
96,000แล้ว
บอกแล้วว่าถึง
ฮึบฮึบฮึบ
เออฟิลเตอร์มันเยอะกว่า
พี่นาเป็นยังไงบ้างคะ นาวน่ารักมากครับ ตั้งใจถ่ายละครบอกเอ้ยพี่ชอบลุคนี้ โคตรเท่
เป็นไง สักถึงนิ้วมือด้วย
เท่
งงมาก
โคตรเท่โคตรเท่
อื้อหือมันนี้แบบว่า
อันนี้เราขายมากฆ่าตัวเองมาก
<laughs>
เฮ้ยนี่โคตรเท่เลยว่ะ
อะไรอ่ะอันนี้เหรอ
คือน้องน้องเป็นคนเรียบร้อยด้วยไงแล้วมาอะไรแบบนี้มันก็
เอ
แปลกตาไง
อเนี่ยดูกระต่ายด้วยไม่ธรรมดาเลย <laughs> ไม่พูดถึงอย่างนี้โคตรโหด
โอ้ ยันคอเลยเหรอไม่ดีมั้ง
เออ คือฟิลเตอร์เนี้ยถ้าสมมุติว่าแบบพี่ถอดเสื้อใช่ปะมันจะแบบขึ้นแบบเต็มตัวเลย
ก็ เอาทั้งต้นเลยเหรอ
เออลองดูลองดู
อ๋อคือนี่คือที่บอกนี่คือจะให้พี่ถอดเสื้อใช่ไหม
เออไม่ใช่ อ๋อได้ดิได้เนี่ยเรียกยอดไลค์เรียกยอดไลค์
เอาได้เหรอ
อืม รีวิวเก๋พี่เก๋บุษรินหน่อยน่ารักค่ะน่ารักถ่ายด้วยละครด้วยกันน่ารักมากเป็นคนที่แบบ ไม่รู้ดิแบบว่าเป็นผู้หญิงที่แบบว่าพออยู่ใกล้ๆแล้วแบบน่ารัก แต่ว่าไม่ค่อยได้เจอกันเลยเพราะว่ายังถ่ายด้วยกันไม่ค่อยได้แบบกี่คิวค่ะแต่ว่าต้องเล่นด้วยกันเพราะว่าเล่นเป็นพี่น้องกัน อืม
มาถึงเรื่องไหนเนี่ย
ปางเสน่หาครับ ใช่ค่ะ
เอ้า โฆษณาก่อนแล้วอ่ะ96,000เองอ่ะ
เนี่ยนี่เลยเราต้องรอดู ถ้าคนไม่ออกนะ มีคนบอกว่าถอดเลย
เดี๋ยว เอาเลย ก็ยังจะวกกลับไปเนาะ แล้วทำไมพี่ไม่เห็นมีเลยอ่ะไม่เห็นมีฟิลเตอร์นั้นเลย
พี่ต้อง save ก่อน
save ก่อนหมายความว่า
หมายถึงว่าต้อง save filter อะค่ะ
เอาเหรอ
ใช่ save filter
คือไป save มาจากไหนอ่ะ
งั้นหนูลองส่งไปไม่รู้ส่งได้ อืมไม่ได้ อุ้ยอุ้ยฟิลเตอร์หลุด อ่า อ่า เออ แล้วพี่ยังถ่ายรูปอยู่เปล่า พี่ยังถ่ายรูปอยู่ไหม
ถ่ายรูป
ฟิล์มอะเล่นกล้องฟิล์มอยู่เปล่า
ไม่ได้ไปเลยก็คือยังมีอยู่แต่ก็คือไม่ได้ไปถ่ายไหนเลย
อืม
เศร้าอ่ะไปไหนก็ไม่ได้
ใช่ไปได้แค่หน้าบ้าน
แต่ช่วงนี้ก็คือทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองเนาะคือรุนแรงจริง
พูดภาษาลาวเหรอคะ
20,000 บวกบวก
ภาษา ภาษาลาว คล้ายๆภาษาอีสานไหมจ๊ะ
ยังไงอะพูดยังไง
อะภาษาลาวเหรอไม่แน่ใจเหมือนกัน
เมื่อไหร่จะได้กลับไปถ่ายละคร
พี่จริง พี่จริงเหมือนเด็กอนุบาล3
ฮะ
ขวบจ้ะไม่จริงเหมือนเด็กอนุบาลสาม
ใครผมเหรอ ไอ้พูดอะไรไหนอะ
นั่นไงมีคนเมนบอกว่าพี่จินเหมือนเด็กอนุบาลสาม
ว่าผมปะเนี่ย ทำไมพี่ไม่เห็นนะ
มันเลื่อนไปแล้ว ถ่ายละครในป่ากับทะเลเนี่ย
อ๋อเหรอ แหม คือพี่ไม่ได้โทษคนเม้นหรอกนะพี่โทษคนอ่านนะ
ก็
ขยี้ด้วยนะ
ก็มันสะดุดตาเหมือนพี่จีนเหมือนเด็กอนุบาลสอง
อ๋อ แล้วทำไมไม่เห็นมีคนเม้นอะไรเลยกันเลยอ่ะ
เอออยากกลับไทยอยู่ไหนอะคะ อยู่ประเทศอะไรเอ่ยอยากกลับไทย
เออทำไมพี่ไม่เห็นมีใครเม้นอะไรเลยอ่ะ
เอา เราปัดไปทางนี้หรือเปล่าหรือว่ายังไง ขอบคุณมากเลยค่ะ